อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ เสือร้าย ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
เสือร้ายอ่าเสือร้ายไฟหลังๆชกกับใครไว้บ้างอ่ะล่าสุด
ล่าสุดต่อยกับชนะครับ
ชนะแพ้ ชนะใครเอ่ยที่รังสิตปะ
ใช่ครับ ธนูเพชร
ชนะธนูเพชรวันนั้นชนะลูกอะไรมา
ครับ ต่อยครับ เขาจับแพ้ยกห้า
อ๋อต่อยแล้วเขาจับคู่ชกแพ้ยกห้านะครับต่อยหมัดเนาะ
ครับ
เสือร้ายนี่หมัดดีเนาะ
ครับ
ใช่ไหมอ่าต่อยคู่ต่อชกคู่ต่อสู้นับน็อกมาเยอะไหมทั้งชีวิตเนี่ย
ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไรครับ
อ่าเคยนับไหมไม่เคยนับ
เคยนับ เคยครับ
เคยนับอยู่ใช่ไหมประมาณยี่สิบ
ใช่ครับ ได้ ได้ ยี่สิบได้ได้
ได้อยู่เนาะเออกระดูกมวยเราเยอะไหมเสือร้าย
ผมไม่ค่อยเยอะเท่าไรครับ ผมต่อยไม่ ไม่
ห้าสิบ
ได้ครับ ประมาณ ห้าสิบห้าสิบกว่า
ประมาณห้าสิบ
เกือบ หกสิบ
เกือบหกสิบ
ใช่
เริ่มต่อยมวยจริงๆนี่เท่าไหร่ได้อายุ
ป. สี่ ครับ
ปสี่กี่อายุเท่าไหร่ปสี่
สิบ ขวบ ประมาณ เก้า ขวบ สิบ
เพราะพี่เลยปสี่มานานมาก
<laughs> ครับ
เก้าขวบสิบขวบ
สิบ ขวบ ประมาณ สิบขวบ
อ่าทำไมมามาชกได้อะ
เป็น เป็นหลานครับ
อ๋อเป็นหลาน
ครับ
แต่ไม่ได้อยู่ที่ใต้ยังไม่อยู่กรุงเทพใช่ไหมเพราะแกคนใต้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นหลานทาง
เออ
ทางแฟนแกครับ
อ๋อเป็นหลานทางทางแฟนของพี่วี
ใช่ครับ
ก็เลยอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ่ารายการไฟต่อไปเจอใครครับ
เลิศสยาม ว.อรุชา
เลิศสยามเลิศสยามอุ้ยเขาจะเก๋านะ
ครับ
แต่เขาหายไปนะแล้วเขาเพิ่งกลับมาเอองั้นก็ไปหาเทปดูการชกของเขายากกันดิ
ครับผม ใช่ครับ ดู ดูนะครับ
อ๋อได้ได้เห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ ต่อย ดูตอนต่อยกับเพชรสีทอง
อ่าเป็นไงบ้าง
เขาแพ้ครับ
เขาต่อยเป็นไงบ้าง
เขาก็ต่อยไม่ได้ครับ
อ่า
เดินต่อยเดินเตะ
ก็มีลูกลูกเดินเตะต่อยเนี่ยน่ากลัวแล้วมีลูกอะไรอีก
ใช่ครับ ครับ มีหมัดน่ากลัวครับ
อ่าเอาเราก็มีหมัดเขาก็มีหมัดคู่นี้น่าจะมันเนาะ
หมัดแข้ง ครับ ใช่ครับ น่าจะน่าจะได้บวกกัน
ใช่ไหมถูกคู่ เอออีกคนนึงเก๋าอีกคนนึงสดแต่อีกคนนึงก็หายไปนาน
ครับผม ครับ
อ่าชกวันไหนนะ
วันที่ ยี่สิบแปด ครับ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดวันอะไรอะเดี๋ยว
ใช่ครับ วันศุกร์ครับ
วันศุกร์หน้าที่จะถึงนี่แหละนะครับพิกัด
ศุกร์หน้าคใช่ครับ ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามทำเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไรครับ
อ่าประมาณกี่โลได้
ประมาณสาม โล
ประมาณสามโล
ครับ
ปกติแล้วชกต่ำสุดเลยเท่าไหร่พิกัด
ผมต่อย ร้อยยี่สิบสอง ครับ ตอนชกต่ำสุด ร้อยยี่สิบสองใช่
ร้อยยี่สิบสองต่ำสุดได้แต่ว่าไฟนี้
ครับ ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามอ้าวก็เพิ่มมาปอนด์เดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออซ้อมกี่วันได้ครับเที่ยวนี้
โอ้โฮ เกือบเดือนครับ
เกือบเดือน
ใช่ครับซ้อมอยู่เรื่อย
อ่าก็
ๆ ครับ
ร่างกายต่อเนื่องเนาะ
ครับผม
ไฟหลังๆ
ต่อย
ชนะใครบ้างนะ
ชนะตัวเดียวครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้แพ้ใคร
ชนะธนู ก่อนหน้าเนี้ยไปแทน สอง ครั้ง
อ่า
แพ้ แพ้ สอง ครั้งเลยครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ไปแทนสองครั้งแพ้สองครั้งเลยครั้งที่ชนะนี่คือเป็นมวยในรายการ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เที่ยวนี้เป็นมวยในรายการ
ใช่ครับ
ถ้าไปแทนมักจะแพ้เนาะ
ครับ
<laughs> แต่ถ้าเป็นมวยในรายการนี่เชื่อขนมกินได้ไหม
ครับผม
ก็เดี๋ยวต้องดูเออว่าพี่เขาก็เก๋าเหมือนกัน
ได้ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะเราปีนี้อายุ
สิบแปด ปี
สิบแปดปีปล่อยๆเท่าไหร่ครับตอนนี้ล่าสุด
ห้าสิบแปด ครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า
ห้าแปดห้าเก้านะคนปทุมเนาะ
ครับ
อ่าไฟที่ปั้มใครบ้างอะปั้มบูคอง
มี บัวคอง โฟร์วินครับ
อ่า
แล้วก็น้อง ๆ ที่ค่ายครับ เยอะแยะครับ
อ่า เห็นว่าพี่วีเนี่ยสร้างแรงขาด้วยการให้ตีกระสอบเนี่ยเยอะมากเลยวันหนึ่งกี่ร้อย
มีตัวใหญ่ๆใช่ครับ โอ้โฮ หลายร้อยครับ
อ่าห้าร้อยถึงไหม
โอ้ เกินครับ
เกินห้าร้อยด้วยแล้วที่เตะกระสอบอ่ะก็ห้าร้อยเหมือนกัน
เกินครับ ใช่ครับ
อ่าไม่ต้องกลัวไม่ฟิตเนาะ
ครับผม
ฟิตแน่ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
อยากลุ้นมวยกับผมนะครับฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับก็สมัคร add ไลน์ไปเลยครับสมัครฟรีมีโบนัสนะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าอย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R เก้าเก้าเก้านะครับมีทั้งมวยมีทั้งฟุตบอลและกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับครบจบในเว็บเดียวและก็อีกหนึ่งช่องทางผมฝากไว้ก็คือพักยกเอาไว้ออกตัว แอท เอ อี เค แปดหก นะครับ แอท เอ อี เค แปดหก นะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นนะครับย้ำนะครับสองช่องทางผมฝากไว้นะครับ แอท ไทเกอร์ตองเก้าสมัครฟรีมีโบนัสครับครบจบในเว็บเดียวรวมไปถึงพักยกกับเอกชุมพรนะครับ แอท เอ อี เค แปดหก ขอบคุณและสวัสดีครับ